พร้อม เชื่อในโชคชะตาหรือเปล่า เกมดีนะ
พี่
ไม่ต้องนับนะ มีให้เห็นนะ
<laughs>
สคริปต์
เกมดีไม่ต้องนับโลนะ
แต่อีกเกมหนึ่งไม่ยังกูต้องนับ
<laughs> ดูยังไงทุกวันนี้ยังดูไม่เป็นเลยเนี่ยว่ามันทองอะ
ไม่มีครับมันต้องลุ้นอันนี้ลุ้นกว่าเกมอื่นเลย
เหมือนมันดูได้เหมือนพี่ปอนรู้เขาฟังเสียงเอาอะ
โอ้โห
มันเสี่ยงใช่ไหม
แต่แยกไม่ออกอยู่ดี
พี่รู้ไหมรู้ไหมของผมออกแบบไหนเรื่องคนแบบผมแหลกปั๊บผมออกเลยกูรู้เลยแค่แหลกอ่ะเออออกมาแน่สีทอง
เอ้ยสุดทางแล้วมั้งเงี้ย
มันเอาพี่กูหมดอีกแล้วเนี่ยผม
พี่
เกิน
ออกตอนที่30จำได้
เกินครึ่งแล้วอ่ะ
มัน90
อืม
มาแล้วเจือ
ไปพี่สุดตู้ไปเลยพี่โอ้โหเหมือนกันเลย
น่าจะล้างละ
ล้างเหมือนกันเลยผมอะผมเกือบล้างเหมือนกันนะ ไอ้แรกพี่แรก
ไม่มาวะ
ไม่ไม่
ไม่มาวะ
พี่จะเปิดคี พี่จะเปิดคีโรหรือว่าอะไรเออไม่ไม่
ไม่ 10แหละ มันเอาไว้ใช้ตู้หน้าได้อยู่ดี
ออกมาโลแรก ออกมาโลสามแน่เลย
ปึ๊บ มาแล้วอ่ะ
<laughs>
ไปอาวุธพี่
โอ้เกือบสุดทางว่ะ
อาวุธพี่อาวุธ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 
อุดต่ออุ้ยน่ารัก
พี่หมดไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย โอ้โหหมดไป 50,000 หมดไปสอง
สุดทางพอดีเลยดีกว่า
เป๊ะเลยอ่ะ
90เป๊ะ อาวุธต่อ
อาวุธออกเร็วกว่าผมนะผมกินลอกอะ
อาวุธขอเร็วๆหน่อยได้ไหม
ออก
อาวุธเนี่ยดูได้อยู่ ปานไม่มีอาวุธเลยแน่
ปลาดีอะพี่ปลาอยู่อะปลานะโอ้ปลาซ้ำด้วยดีย่อย ย่อยได้ ออกออกออก
อะไรคืออาวุธไม่มีปาน2อัน3อัน
คุ้ม
โอ้ยมีแต่ปาน
ปลาสามคุ้ม
ไอ้ต่อ ไม่มีอาวุธการันตีแล้วมั้ง
พี่อย่าพูดแบบนั้น
สภาพ <laughs> การันตีแล้วล่ะ
พี่อย่าพูดแบบนั้น ผมโดนมาแล้วพี่รอบเนี้ย
ธรรมดา
โดนสุดเลย
ชินชาอยู่แล้วกับเรื่องพวกนี้
ไม่ดีเลยกินชา
โอ้ยกู
ไม่มีมาเร็วเลยวะ
พี่ผมรู้ไหม
สุดทาง
ไอ้คลิปที่แล้วอะผมก็สุดหมดเหมือนกันนะไอ้คลิปที่แล้วผมก็สุด50 60อะสองครั้งอะ ผมอึ้งอยู่ เฮ้ยคุณสุดสองครั้งติด
ยังไม่เคยได้อาวุธเร็วเลยการันตีตลอดอะ เอ้ยมาเร็วอะเกือบการันตี
อืม
ล็อก
พี่ได้เร็วกว่าผมอีก
<laughs> เกือบการันตี อ่ะไปอาวุธเซเลต่อ
10 โล ยอมเลย
ขอ10 โลออกเลยได้ไหมอาวุธเซเลจบไปละกลับบ้านจะไปคาบเอง
เออออกเลย
ขอ
ออกเลยออกมาเลย
ปาน เฮ้ยปานวะแล้วนี่คือใครวะเนี่ย
ใครอะ
ใครวะเนี่ย
อย่างกับซันเดย์ร่างผู้หญิง <laughs> สีหัวเนี่ยตาเหมือนกันเป๊ะ
เกี่ยวอะไรกับเซเลเนี่ย ปานอีกแล้ว ปานสองอันเอ้ยอาวุธมาเร็วว่ะ
แล้วก็20 อ่ะ
20 โลอ่ะโอ้เซเลงนะไม่โหดร้ายว่ะเฮ้ยปานครบด้วย
แล้วก็ไม่ต้องขาวด้วย
มันคือใครเนี่ย
โอ้โหพี่
เองคือใคร
พี่กูโดน
<laughs> พี่คือใคร
พี่กูโดนบีบไปอีกโอ้ พ่อวะ
อันนี้เปิด20โลเพื่อเอากับไอ้นี่ เอากิจกรรมใช้เพชร อันนี้ไม่หวังอะไรละ <laughs> นี่เฉดิ
อันนี้ชิว
เรา20โลเอากิจกรรมใช้เพชรจริงๆมันใกล้ไอ้นี่เนี่ยเปิดให้มันสุดไป SS แล้วเนี่ย ยังก็เหนื่อยละยังรู้ไปเลยตัวอะไร หรือมันจะ SS ให้เลยอ้าวเฮ้ย
ออก
อ๋อออกแล้ว
ได้ตัวใหม่เฉย อาวุธด้วย
อาวุธ
นะได้เอา
อาวุธอาวุธไม่ดี
เอ้า ได้ VV เฉยเลย
อืม ได้ครบเลย
ได้2ตัวเลย